สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันเลขเด่นแบบสามตัว สูตรใหม่นะครับของแอดหนุ่มขอนแก่น หรือว่านขกน้องเฟ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่หนึ่งห้า ก็จะมีเลขห้านะครับลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วยหวยออกสองสองเจ็ดแปดห้า ย้อนไปอีกงวดอาจารย์คำนวณได้หกสามเจ็ด ก็เข้าทั้งสามตัวเลยนะครับงวดที่ออกแปดหกสามสามหก ทางเดินเลขสำหรับสูตรใหม่ของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขกำลังวันศุกร์หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ ศูนย์สองหนึ่งทุกท่านศูนย์สองหนึ่ง ตามนี้นะครับแนวทางสูตรใหม่ของอาจารย์ วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับสองทับห้า ถัดมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียว วี สอง เลขเด่นตัวเดียวรูปแบบนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสอง ก็เข้าหลักร้อยนะครับหวยออกสองสองเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่บนตัวเดียว ของอาจารย์คำนวณได้เลขห้านะครับอยู่ด้านล่างสุด มาลุ้นกันทุกท่านห้าจะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดสาริกา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองสี่ห้าแปดเก้าทุกท่านสองสี่ห้าแปดเก้า ต่อมาก็หลักสิบหลักสิบบนนะครับแอดสาริกาคำนวณได้สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหลักหน่วยนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม ห้าตัวรองได้ ศูนย์ แปด เก้า ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอสาริกาใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้ายได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับมาสองตัวกันเลยทีเดียวเชียว มีเลขห้ากับเลขแปดนะครับหวยออกแปดห้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับสองพฤษภาหกแปด แอสาริกาคำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เก้าทุกท่าน ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เก้า แนวทางเด่นล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบบนนะครับ วินสามตัวบนแปดตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้าใครรอใครตาม มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่านมีเจ็ดแล้วก็มีสอง หวยออกสอง สอง เจ็ด งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบนะครับงวดที่ออกหก แปด เจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของแอดบนดินแผ่นฟ้าก็อยู่ด้านล่างสุด นะครับได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของสมุดบันทึก สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดก็เข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก แนวทางเด่นบนตัวเดียว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสี่ตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สอง สาม หก เจ็ด ก็มาสองตัวเลยนะครับสองเข้าสิบแล้วก็เจ็ดเข้าหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้เจ็ด แปด หนึ่ง สองทุกท่านเจ็ด แปด หนึ่ง สอง เด่นสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นหน่วยบนเลขเด่นแบบสี่ตัว ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดทุกท่านเข้าหลักหน่วย ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ห้างวดหลังสุด เข้าทั้งหมดนะครับ ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไป พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่านก็คือเจ็ดแปดศูนย์สามนะครับ จัดไปครับ แนวทางหน่วยบนสมุดบันทึก งวดใหม่ได้เจ็ดแปดศูนย์สามวันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของสมุดบันทึกนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นสิบล่าง เลขเด่นแบบสามตัว งวดก่อนสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกแปดเก้าทุกท่านหกแปดเก้ามาต่อกันที่แนวทางของ ศรีสะเกษกันเองนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณร้อยบนใหม่นะครับ ลงงวดแรกทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์ได้ศูนย์กับเจ็ดส่วนเลขหกนั้นเป็นตัวรองนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ ของอาศรีสะเกษกันเองให้มาทั้งหมดห้าชุดนะครับ มีสองสี่หกสี่ สี่สี่เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านบนด้านล่างทุกท่าน ใบนี้ก็ลงงวดแรกเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ชุดสามตัวครับ ชุดเต็มของอาจารย์ใบนี้ก็ลงงวดแรกเหมือนกันเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับเผื่อใครชอบ อีกใบหนึ่งทุกท่าน ใบนี้ข้อมูลชุดสามตัว มีอยู่ทั้งหมดแปดชุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่าง ของแอดเณรแก้วนะครับ มาพร้อมกับข้อมูลไม่น่ามาล่างครับ เลขเด่นของอาจารย์งวดก่อนมีเลขแปดทุกท่านที่เข้านะครับหวยออกแปดห้าส่วนแนวทางงวดใหม่เลขเด่นของอาจารย์ได้สี่ห้าเจ็ดแปดครับ สี่ห้าเจ็ดแปดส่วนข้อมูลตรงนี้เป็นสูตรคำนวณไม่น่ามาล่างทุกท่านใครไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไป ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวมาพร้อมกับเลขเด่นของแอดพี่ควายคนโก้ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้เก้า ส่วนสองตัวได้เก้าสองครับ ผิดไป สองแต้มทุกท่านหวยออกสองเจ็ดอาจารย์ให้เก้าสองมานะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่ทุกท่าน ทางเดินเลขห้างวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับมีเข้ามีหลุด ตัวเด่นของอาจารย์ได้สี่ครับสองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มีสี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ ตัวเด่นสุดของอาจารย์ก็คือสี่หนึ่ง แนวทางของพี่ควายคนโก้ มาต่อกันที่แนวทางของเจ๊ลายพัทยาเป็นข้อมูลชุด เลขดังคนบ้านสวายนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสองตัวมีเจ็ดสองอยู่ทุกท่าน ก็ไปด้านบนเข้าตัวกลับ ส่วนแนวทางงวดใหม่สองพฤษภาหกแปดใบฝั่งทางขวามือ แคปหน้าจอเอานะครับและเรียงดูได้เพิ่มเติม ต่อมาจะเป็นแนวทางประชานิยมนะครับเก็บตกนิตยสารสักนิดนึง งวดที่ผ่านมาใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์มีสอง ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับที่มา สองกับเจ็ดไปด้านบนส่วนห้าลงไปด้านล่าง ข้อมูลชุดสองตัวตรงนี้มีห้าแปดนะครับ ก็ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่านสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สองตัวก็อยู่ด้านล่าง แนวทางของประชานิยมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ